สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมได้พระปิดตาเลี่ยมทองมาหนึ่งองค์นะครับ นี่แบบนี้นะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับ ออกวัดหนองกาน้ำนี่ดูดิ ดูความคมชัด มือชัดเลยเด้งๆเลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องนะครับที่น่าใช้มากๆนะครับ แล้วก็เป็นพระเครื่องที่ ผสมมวลสารนะครับของ หลวงปู่ทิมด้วยนะครับ ก็จะเป็นมวลสาร เดียวกันกับผงพายกุมารนะครับ มวลสารเดียวกันนะครับ หรือว่าถ้าหากพี่ๆเรียกกันเนี่ยก็จะเป็นผสมมวลสารผงพายกุมารประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยได้มา1ชิ้นนะครับ พี่ๆดูนะ ที่สุดยอดเลยเนี่ยก็คือกรอบพระนะครับ กรอบพระเนี่ย นี่นะครับนี่โอ้โหทองเปอร์เซ็นต์โคตรดีนะครับ ทองเปอร์เซ็นต์โคตรดีทำตอนนี้นะครับ ผมบอกได้คำเดียวนะต้องมี 20,000 บวกลบแน่นอนนะครับนี่ 20,000 บวกลบแน่นอนนะผมเดาๆนะ ตอนนี้เนี่ยทอง 53,000 นะครับ ก็ถ้าหากทำก็กำหนึ่งก็ประมาณเกือบ 3,500 นะครับ อันนี้เฉพาะค่าทำอย่างเดียวนะครับ ยังไม่รวมค่าแรงนะครับ ผมว่าใบนี้เนี่ยต้องมี 20,000 ขึ้นแน่นอนนะครับนี่น้ำหนักนะครับ ผมว่าน่าจะ2สลึงนะครับ2สลึงก็ประมาณ7กรัมนะครับ บวกลบนะครับนี่7กรัมบวกลบนะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตดูนะครับนี่อันนี้นะครับ อันนี้เนี่ย น้ำหนักอยู่ประมาณ7กรัมบวกลบเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยอันเนี้ยนี่เป็นขัดเงานะครับ แล้วอันนี้นะครับดูสีทองดิอันนี้เนี่ยสีทองในเปอร์เซ็นต์โคตรดีเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าใช้แล้วก็เลี่ยมห่มจีวรมาอย่างดี งานมือนะครับ สั่งทำแน่นอนนะครับนี่แบบนี้นะครับ แบบนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าใช้มากดูมือดิติดเลยนะครับ ติดชัดเลยนะครับ ทุกนิ้วเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ องค์เดียวจบเลยนะครับ แบบนี้องค์เดียวจบนะครับ ถ้าหากพี่ๆที่ชื่นชอบนะครับ พระเครื่อง สายผงพายกุมารนะครับ แบบนี้เนี่ยน่าใช้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นพระเครื่องที่ ยอดนิยมนะครับ ยอดนิยมนะครับนี่แบบนี้นะครับ ก็ใช้แทนรุ่นที่ราคาหลายๆหมื่นหลายๆแสนของหลวงพ่อได้แน่นอนนะครับ แบบนี้เนี่ยประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะครับ แล้วก็องค์นี้ห่มจีวรมาอย่างหนาเลยทีเดียวนะครับ อย่างหนาเลยทีเดียว อันนี้ผมประเมินไว้นะครับ น่าจะทองอย่างเดียวเนี่ย ผมว่าน่าจะประมาณ6กรัมบวกลบแน่นอน6กรัมบวกลบแน่นอนนะครับ ถ้าหากพี่ๆชื่นชอบนะครับ อยากจะได้ไปใช้สักองค์หนึ่งนะครับ ซื้อไปแล้วเนี่ย จบเลยองค์เดียวนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่สวยจริงๆนะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ ถ้าหากไม่มีใครสนใจเนี่ยสงสัย จะต้องอยู่กับผมนานๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าชอบมากนะครับ ดูดิ ชอบกรอบมาก โอ้โหคลาสสิกนะครับนี่ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมไปแกะช่างดูนะครับ อันนี้ถือว่า คำนวณคร่าวๆแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณ6กรัมบวกลบนะครับ6กรัมบวกลบนะครับนี่พี่ๆสังเกตดูนี้นะ อันนี้บางเจี๊ยบนะครับนี่บางเจี๊ยบอันนี้เป็นงานร้านทองธรรมดานะครับ อันเนี้ย หนักอยู่ประมาณ3กรัมแล้วนะครับ แบบเนี้ย 2.7 กรัมแล้วนะครับ เกือบ3กรัมแล้วเดี๋ยวพี่ๆสังเกตดูดิห่วงอย่างเดียวก็กรัมกว่าแล้วมั้งผมว่านะนี่ โอ้โหสุดยอดนะครับทำตอนนี้เนี่ยผมว่า 20,000 ทำไม่ได้นะครับเนี่ย 20,000 ทำไม่ได้นะครับ ถูกใจมาก